ตอนนี้ก็อยู่ที่ สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับก็ มางานเทศบาลยโสธรนะครับมาสอบวิชาการที่อำเภอทุ่งสงตอนนี้ก็เสร็จแล้วเมื่อคืนนี้ก็ หลังจากที่ดูบอลนะครับก็ฝากถึงคุณแจ็คแฟนฉันนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ลิเวอร์พูลยังสบายดีอยู่เมื่อคืนนี้ก็แมนยูก็โดนอีกแล้วนะแจ็คแฟนฉันก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆพี่จะกลับไปหานะแมนยูอ่ะแต่ช่วงนี้ก็แจ็คแฟนฉันมึงกับกูก็ห่างๆกันนิดนึงก่อนตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลก็สบายดีแมนยูก็ เดี๋ยวกูกลับไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปแต่ว่าเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวกูกลับไปเมื่อคืนโดนเท่าไหร่หกสาม เออมึงก็ทำใจเถอะแจ็คแฟนฉัน เห็นใจมึงแต่ให้กูดีๆก่อนนะเดี๋ยวกูจะกลับไปหามึงแมนยูเหมือนเดิมอ่ะช่วงนี้
ใครบอกใครบอกให้เชื่อไอ้แจ็ค
ก็เป็นคนเชื่อคนง่ายคนจะ
ยังคบมันอีกเหรอยังคบมันอีก
เอ้ยมันเป็นคนดีมันแค่มันหลงผิดแค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับไปหามันหลงผิดแค่เรื่องผู้หญิงนะแต่เรื่องแมนยูเนี่ยมันมันหลงถูกแล้วคือต่างคน
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องผู้หญิงมีไอ้แจ็คหลงคนเดียวหรือว่าคุณหลง
มันก็หลงหลายคนนะครับมีโน้ตชวนยิ้มอีกคนหนึ่งนะครับคุ้มพระราม
อ๋อ อ๋อ อ้าว
แต่กระช่างมันเถอะครับเขาผู้ใหญ่แล้วเขาคงจะกลับแล้วกลับตัวได้แล้วแต่ว่า
ไอ้แจ็ค
อืมแต่วันนี้ไอ้แจ็คแฟนฉันนะก็อย่าไปคิดอะไรมากมันแค่
เอ่ออะไร
หกศูนย์หกหกสามเองมันไม่ได้เยอะแยะอะไรเดี๋ยวที่หน้าก็แก้ตัวใหม่นะก็จะมีกำลังใจให้แมนยูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมว่างๆผมจะกลับไปหาแมนยูเหมือนเดิมนะครับคุณแจ็คแฟนฉันตอนนี้ก็อยู่ลิเวอร์พูลก็ยังสบายดีอยู่
บอกคุณแม่รอคุณแม่รอเครื่องดูดฝุ่นให้แจ็คมึงอะ
นะ เออคุณแม่เขารอเครื่องดูดฝุ่นมึงอยู่นะเมียกลัว
เป็นปีแล้วอะ
นี่เป็นปีแล้วนะ
มึงเอาไง
โอเค อ่ะแมนยูจงเจริญนะเออลิเวอร์พูลก็ยังเย็นหรือดีอยู่เดี๋ยวกลับไปหาเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงรอให้มันสภาพมันเข้าที่ก่อนนะแมนยูรักเหมือนเดิมครับสวัสดีครับคุณแจ็คแฟนฉัน
เป็นช้ำ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดี
แฟนฉัน แฟนฉัน เอาเอาเจอกันได้แจ็คแฟนฉัน มึงนี่มึงรักใครมึงรักจริงๆเลยนะมึงรักไม่เปลี่ยนแปลงจริงกูยอมรับมึงจริงเลย
ๆไม่ใช่ถึงจะด่ามันมันก็ไม่โกรธหรอกเพราะว่าตาตาเธอน่ะมันอืม
เออเออเออ อืมอืมไม่เป็นไรสู้ต่อไปแมนยู
แจ็คมันโต้มาเลยแจ็คมีอะไรโต้มาเลย
อืม